พูดเลยครับ โอเค สวยงามมาก
เราก็หลังหลังหารือมีได้ข้อสรุปยังไงบ้างครับ
ครับก็วันนี้ก็ไม่ได้พบกับผู้บริหารนะครับแต่พบกับทางเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเรื่องนี้นะครับการหารือก็ดำเนินไปด้วยดีนะครับเราก็ได้แสดงให้เห็นว่าเราอยากจะขอความร่วมมือนะครับว่าร่างกฎหมายแต่ละร่างเนี่ยเราเข้าใจว่าแต่ละร่างเนี่ยมันมีความเอ่อต้องฟังความเห็นจากหน่วยงานและผลกระทบเนี่ยเยอะมากนะครับแต่เราก็อยากจะขอเพิ่มรายละเอียดในการเอกสารที่ตอบกลับมาที่สภาว่าคำว่ารอหน่วยงานเนี่ย เราส่งไปที่กี่หน่วยงานและกี่หน่วยงานตอบมาแล้วยังไม่ตอบกี่หน่วยงาน แล้วก็เราก็ยืนยันว่าตรงนี้เป็นข้อมูลสาธารณะ ไม่ใช่ข้อมูลที่ต้องปกปิดใช่ไหมครับเพราะว่าจดหมายออกจากราชการเนี่ยมันเป็นจดหมายที่ต้องเปิดเผยได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าส่งไปที่กระทรวงสิบกระทรวง ตอบรับแล้วหกกระทรวงยังรอสี่กระทรวงผมว่าก็แจ้งมาก็จบนะครับเราจะได้เห็นความชัดเจนแล้วก็รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงก็จะได้ประเมินผลฝ่ายกฎหมายของแต่ละกระทรวงด้วยว่ามีความแข็งขันในการที่จะทำร่างกฎหมายอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราคุยกันแล้วน่าจะไปได้ด้วยดี
แล้วหลังจากนี้จะมีต้องมาอะไรอีกไหมหรือต้องถึงขั้นไหนถึงจะมาอีกหรือไม่มีมาแล้ว
นะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะอันที่สองก็คือเราขอความเอ่อ เราแสดงเอ่อความวิจารณ์ไปนะครับว่าหนังสือที่ตอบกลับมาจากสำนักรัฐมนตรีต่างๆสำนักเลขารัฐมนตรีนะ ที่บอกว่ารัฐมนตรีติดภารกิจจึงไม่สามารถมาตอบกระทู้ได้เนี่ยตามข้อบังคับเนี่ยครับจะต้องเขียนว่าเป็นภารกิจที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ให้ตอบมานะแต่ว่ามีรัฐมนตรีที่ทำได้ดีและไม่ดี นะครับรัฐมนตรีบางท่านตอบแค่ว่าติดภารกิจ บางท่านเนี่ยลงรายละเอียดให้ว่าติดอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ ผมคิดว่าการเขียนแค่ว่าติดภารกิจโดยที่เราไม่รู้รายละเอียดนั้นผิดข้อบังคับ แล้วผมมีความจำเป็นต้องรายงานต่อสาธารณะว่าหนังสือที่มาไม่สมบูรณ์อันนี้ผมก็ขอให้เขาไปทำให้สมบูรณ์นะครับ
วันนี้คุยกันสองเรื่องจบโอเคเข้าใจกันหมดแล้วใช่ไหม
เอ่อเอาว่าเขารับข้อเสนอแล้วกันนะครับแต่ว่าจะได้ไหมอย่างไรเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะต้องเป็นเรื่องของคอรอมอละ
คือเมื่อกี้ท่านรองคุยระดับผอซึ่งผอก็จะไปรายงาน
ครับ ใช่ครับ
ผู้ใหญ่
แค่นี้นะ happy ending ครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ